การสร้างการจดจำของแบรนด์เป็นสิ่งที่อย่ามองข้ามนะคะ เพราะเป็นการสื่อสารระหว่างธุรกิจของเรากับลูกค้า ถ้าเป็นตัวบุคคล เขาก็คือบุคลิกลักษณะที่สามารถทำให้คนอื่นจดจำเราได้ ถ้าเป็นในตัวของแบรนด์เอง นอกจากสินค้าและบริการที่มีคุณภาพหรือแตกต่าง ก็จะเป็นในส่วนของสโลแกนของแบรนด์ จุดยืน เป้าหมาย โลโก้ กลุ่มโทนสีต่างๆ ที่เราใช้ในสื่อสิ่งพิมพ์หรือโปสเตอร์ รวมถึงอารมณ์ของภาพด้วยนะ ควรเป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดค่ะ สิ่งนี้จะสามารถสร้างการจดจำให้กับลูกค้าของเราได้ เราลองนึกง่ายๆนะคะ ในตลาดมีมากมายหลากหลายแบรนด์ ถ้าเราไม่ได้ทำให้คนจำเราได้ เขาก็จะลืมเรา ก็จะไม่ได้นึกถึงเราค่ะ ลองสังเกตแบรนด์ใหญ่ๆ แค่เราได้เห็นโลโก้ เห็นสี ได้ยินแค่สโลแกน ก็รู้เลยว่านี่คือแบรนด์อะไร เพราะเขาได้สร้างการจดจำให้กับเราไปแล้วเรียบร้อย อย่ามองข้ามสิ่งนี้เด็ดขาดนะคะ